ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะหมอก็เอาน้องขาวนะ ไปฉีดยาที่ร้านนะคะ พอดีว่าวันนี้ยุ่งนะคะ ก็เลยรับน้องขาวอะไปฉีดยาแล้วก็ให้น้ำเกลือที่ร้านนะคะ พอเสร็จแล้วก็หิ้วกลับมาส่งแหละ เพราะว่าวันนี้จะต้องหยอดยาน้องเฉาก๊วยด้วยนะคะ เป็นยาป้องกันหมัดนะคะ ซึ่งหยอดทุกๆสองเดือนนะคะ ของน้องเฉาก๊วย ก็เลยเนี่ย พอส่งเสร็จแล้วปล่อยน้องขาวเสร็จนะคะ อืม อันเนี้ยเนี่ย อันนี้ปล่อยแล้ว ก็ให้พี่โต้งเขาอุ้มกลับเข้าบ้านไปนะคะ เออ วันนี้ไปไม่เจอคุณยายนะคะ พอดีคุณยายกำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ ก็เลยไม่อยากเข้าไปกวนนะคะ ก็เลย เออ ขอพี่โต้งขอเข้าไปดูระดับน้ำตรงลีโอนิดนึงนะ ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำไปถึงไหนแล้วนะคะ เออ เออ ก็มีความเดินแกว่งแขนนะ ออกกำลังกาย <laughs> นะคะ บ้าน บ้าน บ้านลีโอเขาร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เขาเยอะมากเลย อืม หมอชอบนะคะ นี่ปรากฏว่าน้ำก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่าตอนนี้ที่อยุธยาเนี่ยฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำขังเก่าแหละนะคะ ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ก็ประมาณเดิมนะคะ ก็มันมองไม่เห็นนะคะ ก็แต่ว่าก็อีกนิดนึงอะแหละ ก็จะท่วมและ เออ แอบทัก บ้านลีโอเขามีไหโบราณอยู่เยอะนะคะเนี่ย เออ เอาไว้แต่งบ้านนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็อัปเดตบ้านลีโอเพียงเท่านี้จ้า